ท่านทราบหรือไม่ครับว่าประกันชีวิตคือพินัยกรรมมรดกฉบับย่อ เหตุผลที่เรียกอย่างนี้เพราะว่าเวลาที่ คนเจ้าของทรัพย์สินนะครับ ที่เสียชีวิตลงไปนะครับไม่สามารถส่งต่อให้กับลูกหลานได้ถ้าเป็นทรัพย์สินทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นที่ดินบ้านรถแล้วก็เงินฝากธนาคารหรือแม้กระทั่งเงินหุ้นอะไรต่างๆถ้าเกิด เจ้าของทรัพย์สินเสียชีวิตไปมันจะต้องถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมมรดกไว้มันจะต้องมีผู้จัดการมรดกไว้และถึงแม้จะทำพินัยกรรมมรดกไว้ก็ต้องใช้เวลาเวลานานหน่อยกว่าจะได้ ส่งเงินตรงนั้นให้กับลูกหลานนะครับ ส่วนประกันชีวิต ผู้เอาประกันชีวิตก็เปรียบเสมือนเจ้าของทรัพย์สินซึ่งของกรมธรรม์ถ้าเสียชีวิตลงไป ในประกันชีวิตจะมีการระบุว่าจะให้กับผู้รับผลประโยชน์เป็นใครบ้างซึ่งถ้า ผู้รับผลประโยชน์ตรงนั้นและผู้เอาประกันชีวิตเสียชีวิตลงไป ผู้รับผลประโยชน์คนนั้นจะได้รับทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องมีผู้จัดการมรดกดังนั้นเราจึงสามารถเรียกได้ว่าประกันชีวิตคือพินัยกรรมมรดกฉบับย่อ อยากจะให้หลายๆท่านนะครับลองเลือกดูว่าการจะทำ มรดกไว้ควรจะมีเป็น ประกันชีวิตด้วยเพราะว่าประกันชีวิตจะเป็นเงินก้อนหนึ่งที่ส่งต่อให้กับคนที่เรารักได้ทันทีโดย เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายรอทรัพย์สินอย่างอื่นค่อยมา ให้ทีหลังก็ได้ครับสวัสดีครับ